สวัสดีตอนเช้า อากาศเย็นๆ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ตื่นแต่เช้าหลายเสียงบ่มี บรรยากาศดีแฮง ยามมื้อเช้า อยู่นอกท่งจ้ะ อยู่บ้านนอกท่ง บรรยากาศดีดี เขาเจ้าก็สิแล่นรถไปไฮ่ไปนา เนี่ยเส้น ถนนเส้นนี้ไปไฮ่ไปนาเด้จ้ะนี่ ดอกไม้ก็งามพี่น้องเบิ่ง เหลืองอร่าม กำลังงาม มันอยู่ใกล้หนทางแดง ฮั้วข่อยแดงเบิดพี่น้อง ฮั้วแดงจึ่งขึ่งอยู่ อยู่ใกล้หนทางแดงหลาย มันเป็นหนทางแดง ทางไปนาน่ะจ้ะ นี่ หนทางไปนา แดงจึ่งขึ่งอยู่ เป็นถนนแดง นี่ทางไปนาจีไปดิ ขี่ไปนี่หน่อยๆ นี่ก็ฮอดแล้วจ้ะ บ่ไกลจ้ะ นี่แหละ โอ้ย ดวงอาทิตย์งามเด้ สวยจังเลยดวงอาทิตย์ บรรยากาศบ้านนะคะ อยู่ที่บ้านค่ะ แดดส่องหน้า ตื่นตอนเช้า ยามมื้อเช้า แดดแฮงๆ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้า อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านสวนจ้า บรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้อง หนาวว่าซั่น <laughs> ได้ยินเสียงหลานสาวว่าหนาว เฮือนหลังคาจนแดง <laughs> มันติดถนนแดง เฮือนจนหลังคาแดงจึ่งขึ่งอยู่ โอ้ย <coughs> บรรยากาศดีแฮง เย็น ท่งนานี่ก็ เขาเจ้าก็สิไปขุดอีปูขุดหอยอะไรเนี่ย ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นจ้ะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น บรรยากาศบ้านสวนนะคะ สโนว์ทำอะไรคะ สโนว์ทำอะไรคะ กินโอวัลตินเหรอคะ กินโอวัลตินอีกแล้วค่ะ หลานสาวหนาว <laughs> เบิ่งท่านั่งหลานสาว <laughs> หนาวไหมคะ หนาวไหมลูก หนาวไหม หนาวค่ะ ใช่ไหมลูก จะไปโรงเรียน เดี๋ยวกินโอวัลตินเสร็จแล้วล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เดี๋ยวหม่ามี้ทำให้นะคะ นะคะลูกนะ ให้หม่ามี้ไปส่งไหม หรือให้ป๊าป๊าไปส่ง เงียบกริบมิดซีรี <laughs> เจอของดีเมื่อวานนี่ <laughs> ว่าอีหละ <laughs> เจอของดี แม่ก็กวาดบ้าน ต้องกวาดทุกเช้าพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งอยู่ อยู่ติดถนนนี่ พุ้น ได้เจาะฮูอันนั่นเข้าแล้ว ไอ้อิหยังเกาะ ไอ้นกเข้าฮูนี่บ่ได้เลยเนาะ นกก็บินเข้าฮูบ่ได้เลย เนี่ยพ่อก็สิเย็นเนาะ นี่เห็นบ่ เขาใส่แผ่นกันความร้อนน่ะ ก็มันสิเย็นหน้าบ้านน่ะ เห็นบ่ แผ่นกันความร้อนน่ะ ขาวๆ นั่งเฉยๆ สิคะ นั่งเฉยๆ สิคะ ทำไมหน้ามอมแมมจังเลยล่ะคะ จัดห้องเพิ่งเสร็จค่ะ จัดห้องนอน มาตั้งหลายวันแล้วเพิ่งจัดห้อง ได้จัดห้องนะคะ อันนี้ก็โต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้ก็ห้องน้ำ อันนี้ก็ที่นอน อันนี้ก็ผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านสวย อันนี้ก็ตู้ผ้า ว่าจะติดแอร์อยู่ ว่าจะติดแอร์ตรงนี้ หรือจะติดตรงนี้ดี แต่เขาทำสายไว้ให้ตรงนี้แล้วเนาะ ต้องรอดูเมื่อตอนมาอยู่เนาะ ถูพื้นเสร็จแล้ว พื้นมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ เหลืองๆ ดู ทำไม่ละเอียดนะคะ เขาทำให้ไม่ละเอียด ทำไม่เรียบร้อยเลยค่ะ ทำไม่ดีเลย เขาปูพื้นไม่ดีอ่ะ เขาแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ซิว เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ เวลาเขาใส่ตรงเนี้ย เขาเรียกอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ เนี่ยแหละ เวลาเขาเท ทาไอ้กันไอ้เนี่ย เขาทาไม่ดีเลยอะ ทาไม่สวย นี่นะคะ บรรยากาศห้องนอนค่ะ อันนี้ก็เป็นข้างนอก นี่ห้องพ่อกับแม่ อันนี้ก็เป็นห้องครัว จะรกหน่อยนะคะ จะรกนิดๆ นะคะ ห้องครัว อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นบ้านใหม่อยู่นะคะ จะขึ้นบ้านใหม่วันที่ 31 ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรนะคะ เพิ่งถูบ้านอะไรเสร็จนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็ฝ้า ก็ประมาณนี้นะคะ บ้านก็มีประมาณนี้ มีสามห้อง แต่สองห้องไม่ให้ดูนะคะ เพราะว่าของมันเยอะ พ่อเข้าไปอยู่นอน แล้วก็มันรก ไม่อยากให้ดูเท่าไหร่เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่อันนี้ก็ครัว ครัวก็รกนะ ก็ยังไม่ได้ไปซื้อชั้นซื้ออะไรมาไว้เลย เดี๋ยวจะไปหาดูชั้นอยู่ อันนี้ก็ประตูหลังบ้านนะคะ ประตูหลังบ้าน นี่ บรรยากาศหลังบ้านนะคะทุกคน แดดลมเย็นสบายเลยค่ะ บรรยากาศหลังบ้าน ก็ประมาณนี้นะคะ อันนั้นก็บ้านน้องสาวนะคะ หลังนั้นบ้านน้องสาว ดูแบบรถมันวิ่งบ่อยอะค่ะ มีฝุ่นเป็นถนนแดงเนาะ ฝุ่นเต็มเลย แดงเต็มหลังคาเลยค่ะทุกคน แดงมาก ได้กวาดได้ถูทุกวัน แต่ชอบนะ ชอบบรรยากาศ บรรยากาศดีอยู่ทุ่งนาเนาะ ตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วมันเลยดูแล้งเนาะ ดูแห้งแล้ง เพราะมันเป็นอุ๊บอุ๊บอุ๊บ เดี๋ยวนะคะทุกคน จีทำไอ้นั่นร่วง เนี่ย บรรยากาศมันก็จะแห้งแล้งหน่อยเนาะ แต่สวยค่ะ สวย บรรยากาศสวย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะทุกคน โอ้ย แห้งแล้ง เห็นไหมคะ มันเป็นถนนแดงน่ะ น่ะ มันเป็นถนนแดง เนี่ย ขวะ ไอ้ขี้ดินขี้หินอะไรอะ ปลิวเข้ามาในบ้านแดงเลยนะคะทุกคน ทางไปนาจีก็จะไปทางนู้นนะคะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ข้างบ้าน อันนี้จีอยู่ตรงหน้าระเบียงนะคะ นี่เดี๋ยวถอยหลังให้ดูนะคะ นี่หน้าระเบียง หน้าระเบียงบ้านนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ ก็มีฝ้า เนี่ยเวลาเขาทำไอเนี่ยมันไม่ค่อยดีเนี่ย เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย มันไม่ค่อยดี มาแล้ว พ่อกับแม่ออกไปนา น้องภูมิขับรถ <laughs> น้องภูมิขับรถ ออกไปนากันมา <laughs> บ่ตำดอก โอ้ย ให้อ้ายอุ้มได้หวัดดี เพิ่นย่างบ่เป็นแล้ว <laughs> ให้อ้ายอุ้มย่างบ่เป็นแล้ว หวัดดีค่ะก่อน หวัดดีค่ะ ไป